ค่ะหลังจากที่เราทราบเกี่ยวกับองค์ประกอบของดอกว่าองค์ประกอบสำคัญของดอกมันจะมีอยู่ 4 ส่วนใช่ไหมคะ คือกลีบเลี้ยงกลีบดอกเกสรตัวผู้เกสรตัวเมียนะคะ ทีนี้ก็มาต้องมาทราบในส่วนของที่เป็นเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียหรือภาษาอังกฤษว่า develop of the female gametophyte นะคะ อันนี้เป็นรูปของ เซลล์สืบพันธุ์นะคะ ซึ่งเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีตัว ovary นะคะ ตัว ovary ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ovary นะคะ ถ้าแยกออกมาเนี่ย อันเดียวเขาเรียกว่า ovule นะคะ ovule เขาจะแบ่งแบบไมโอซิสนะคะ ไมโอซิสนะคะ อันนี้ออกข้อสอบนะคะ แบ่งแบบไมโอซิสนะคะ แล้วการแบ่งแบบ ไมโอซิสเนี่ย มันจะได้ 8 เซลล์นะคะ 8 เซลล์ตรงนี้นะคะ เนี่ย ได้ 8 เซลล์โดยที่ นะคะ อัน 8 เซลล์นี้มีอะไรบ้าง นะคะ แบ่งเป็น 3 เซลล์ตรงนี้นะคะ 3 เซลล์นี้เป็นเขาเรียกว่า antipodal นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ตรงกลางนี้เขาเรียกว่า polar nuclei นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคะ ตรงนี้ตรงอยู่ข้างนอกนะเขาเรียก synergid และตรงกลางนี่คือ egg คือไข่นะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีการ ปฏิสนธิซ้อนเอานี้ก่อนนะคะ เน้นออกที่มันออกข้อสอบนะคะ เขาจะถามว่าอะไร เขาจะถามว่าคือเซลล์สืบพันธุ์แบ่งแบบไหน เซลล์สืบพันธุ์นะคะ จะแบ่งแบบไมโอซิสนะคะ ไมโอซิสนะคะ เซลล์สืบพันธุ์แบ่งแบบไมโอซิสนะคะ ซึ่งการแบ่งแบบไมโอซิสได้เป็นกี่เซลล์นะคะ ได้เป็น 8 เซลล์นะคะ ได้เป็น 8 เซลล์เนี่ยค่ะ อันนี้คือคำถามที่เคยออกข้อสอบนะคะ ได้เป็น 8 เซลล์ แบ่งแบบไมโอซิสได้กี่เซลล์ ได้ 8 เซลล์นะคะ